คุยกันนิดหน่อย
อะไรนะ อะไร report นะ Restaurant report
งาน Restaurant Report โทษนะครับแป๊บนึงนะครับ
ไหนไหน
แป๊บนึงแป๊บนึงไหนอะอินไวยังไงอะ
นั่นน่ะไอเลขเก้าอ่ะ
ไหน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 
เลขเก้าบวกอ่ะ
นี่เหรอ
วายเอ้ยอยู่นี่
อ๋อโอเคโอเค
โง่เง่าจริงไหนมายังอ่ะ
ไหนอะ ยังไม่มาเลยนะ
แจน
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดแขกรับเชิญเราสิเรายังไม่เปิดตัว
โอเคโอเคเซอร์ไพรส์ทุกคนเซอร์ไพรส์
เซอร์แขกรับเชิญเซอร์ไพรส์นะครับทุกคน
มันจะอยู่ข้างบนข้างบนนะถ้าคนรู้จัก
ทำรายการมากินข้าวครับ ร้านนี้อร่อยมากครับทุกคน อะไรอร่อยบอกเพื่อนไปสิ
กูเนี่ยแหละอร่อยสุดในร้านนี้ละ
โอ้
ไหนอะมาปะมีปะ
มาบูให้ เดตะสวัสดีครับ
ไม่มีเหรอไม่มาเหรอ
ไหนอะมันทรยศเราอะ ไม่เลยนะครับทางแขกรับเชิญอาจจะยังแต่งหน้าไม่เสร็จเดี๋ยวผมขอ
ขอเวลาสักครู่
งั้นตอนนี้ทุกคนมาดูกัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาเลย
เร็ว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  ไหนอะ
กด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 ไอ้นี่ไปได้ปะ แจนแจนกด request มาดิแจน เอ้ยพูด
ไหนอะนี่ไงนี่ นี่ไงบล็อกเหรอไม่ใช่บล็อกแจนแฮร์รีมูฟฟอร์มไลท์รีมูฟคือไลท์
request บล็อกบล็อกไม่ได้บล็อกน่าจะไม่น่าเจอกัน go live go live ดิ
ใช่ไหม go live with แจน โอเคนี่ไง เข้าเข้าคิวนักข่าวครับ สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับอ่า
Restaurant
รอง Report ครับเราเราอยู่กับน้องแจน ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เอ่อ
เอ่อ
ทางนักข่าวขอใส่ฟิลเตอร์ไปด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะแจนนะคะ แนะนำตัวก่อนเนาะแล้วแล้วแขกรับเชิญก่อน ชื่อแจนนะคะ
โอเค โอเค
ค่ะตอนนี้มี
ทรงผมที่เห็นอยู่นี้เป็นทรงผมอะไรครับ
เอ่อเปิดหน้าค่ะ
เป็นทรงผมแบบเป็นธีมผู้ป่วยนะคะวันนี้
เอ่อแขกรับเชิญของเราที่ชื่อใจวันนี้เนี่ยเมื่อคืนได้นอนไหมคะตาดูดำนี่ครับ
แขกเลยรีบกดฟิลเตอร์เลย
เธอขี้โกงนะเธอมีฟิลเตอร์ แรงมาก ฉันหาก่อน
เราเราเป็นยังไงแล้วโอ้โหนี่คือชุดเกาหลีหรือชุดอะไรเนี่ย
อุ้ย นี่คือ
โอ้โห
ตายแล้วโอ้โห
ไม่ยอมใส่ชุดของทางโรงพยาบาลด้วย <laughs> มันยังไงครับ
มันไม่มีชุด อ้าว เสียงแหบอยู่นะ การออก มันไม่มีชุดค่ะ เป็นถือว่า
โอเค
เออเป็นดวงซวยของดิฉันละกันค่ะ
แล้วนี่คือหมายถึงว่ามีมีอาการอะไรมาให้คนแบบที่เป็นห่วงอยู่ได้บรรเทาอาการเป็นห่วงหน่อยอาการเป็นไงบ้าง
อ่า ก็อาการนะคะ วันนี้ก็มีไข้ ปวดหัว แล้วก็เจ็บคอ มีเสมหะเยอะมากนะคะ ตอนนอนก็
อัน
ร้อนตัวร้อนมาก แบบร้อนเหมือนแอร์เสียเลย แต่ที่จริงไม่ใช่นะ
ร้อนเหมือนแอร์เสียว
ร้อนประมาณนี้ไหม
ร้อนอย่างนี้ได้ไหม
จุดเท่านี้ไหม
อันนี้ตกเหรอคะ
มันทำมากเลยไปเคี้ยวหมากเลย
ไม่แล้วเป็นการโอมิครอนนี่คลอนไปทางไหนที่สุดที่ที่อาการหนักสุดคือคลอนไปทางอะไร คลอนไปทางไข้หรือคลอนไปทางไอหรือคลอนไปทางเจ็บคอ
ไข้กับหนูไม่ไอเลยไม่มีไอเลยแต่ว่า เพิ่งมาเจ็บคอเมื่อเมื่อคืนนี้แต่ว่าไข้เป็นมาแบบสองวันแหละ
ไออะไรไออะไร
Love you อ่ะ
เออพี่ฮูค่ะ หมกแก่มากอันนี้นะคะ
เราเราได้เซเราเราเราได้บอกอ่ะเขาเรียกอะไรดีอะก่อนที่จะแยกห้องกันได้บอกกับเพื่อนๆไงบ้างทำไมเราถึงไม่ไปจอยห้องนั้น
ก็บอกว่า กูอยากนอนคนเดียวค่ะ
ดีมากดีมากทำดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว นี่ถือว่าเป็นคน โอเค
ไม่แต่ว่า
ถือเป็นคนโอเค
อันนั้นมันแบบมันเหมือนมีแยกห้องเยอะไงมันมันแบบห้องใหญ่อะไรเงี้ยคือถ้าไปนอนก็นอนได้แบบเพื่อนก็กลัวเหงากลัวเราจะเหงาอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าเออ
เราอยากชวนแต่เราเราแยกแยกตัวออกมาใช่ไหม
ใช่แล้วก็แยกตัวออกมา เป็นปีกวิเวก
โอเค เราเราเราเตรียมอะไรไปทำบ้างครับ
ไม่ได้เอาอะไรมาเลย ฉันไม่ได้เอา
หรอ
เออคือแบบตอนเก็บของอ่ะคือเอาแต่เสื้อผ้ามาเลยแล้วก็คิดว่าไม่เอาแล้วไม่กินข้าวหรอกเราจะผอม เราจะกักตัวโควิด ด้วย ออกภูมิใจในตัวหนูหรือยัง
กูรักมึงก็ตรงนี้แหละ รักมึงก็ตรงนี้แหละต้องรอให้ป่วยก่อนใช่ไหมถึงจะเห็น ฮะ
แต่ว่า
เอ้ยเออ
ไปไป
แต่ว่าพวกม่อนซิงไว้ก็คือเอาขนมมาให้เต็มเลย เยอะมาก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม อืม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 
อืม เขาก็กลัวเราไปกินข้าว
กินให้หมดนะเขาให้ด้วยความหวังดี
โอ้มีแต่อาหารสำเร็จรูปอ่ะ บอกกูเจ็บคอก็บอกอยู่ว่าเจ็บคอก็ บอกไหม
ได้แต่ขนมกรุบกรอบโอเคโอเค
โอเคหายไวๆนะจ๊ะ
หายไวๆบอกชาวฝากบอกชาวเน็ตหน่อยไม่ต้องเป็นห่วงมาก
ขอบคุณนะ อะไรนะ
อ่ะฝากบอกชาวเน็ตอ่ะฝากบายบายชาวเน็ต
โอเคไม่ต้องเป็นห่วงนะคะก็เดี๋ยวก็หายแล้วนะคะ
ต้องสนง่ายเลย
ไม่แล้วจะลอง report
อะไรหัวเราะ กัน
โอเคโอเคโอเคครับงั้นนี้จบการงานนี้ครับ
กระซิบแขกรับเชิญ เสียมารยาทนะ
โอเคโอเค
ขอโทษครับขอโทษครับเอ่อ
ครับงั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ลาไปก่อน
ไปเลยคนเดียวมึง
ไปแล้วนะครับทุกคนจบการรายงานเท่านี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงน้องๆพวกเรานะครับ